อยู่เหล่าเฮาอ่ะมีแต่ทองคำ
อิหยัง
ทองคำ
เอา
อยู่ในเหล่าอ่ะมี
คำแพง
เงี้ยวะ
แตะก่อนทอง
โอ้มีตะวันทั้งคำ
อยู่เฮียนน่ะ เฮ็ดด้วยทองเบิด
บ่
เออ
เอาไปเบิ่งหมาบ้านเฮาเลยเขียวเลี้ยงแบบ
มันกิน
รวยบ่รวยค่อยบ้านเฮากินแบบนี้
รวยบ่รวยว่าทางเขาเฮียนน่ะเป็นทองเบิดเนาะ
มันกินขี้อะ
เป็นท่องอีก
เป็นทองคำเบิดทางเขาเฮียน บันไดต่อยนิดจับหน่อยว่าได้เด้
จะพังบ่
ทองสิติดมือ
ตี
บ่
นึกว่าปวก
ปวกหูใส่มือ
อะไรใหญ่กว่าปารีส
ปารีสชุบแป้งทอด
อะไรใหญ่กว่าปารีสชุบแป้งทอด
กระทะทอดปารีส
อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปารีส
รถขนกระทะ
อะไรใหญ่กว่ารถคนกระทะ
ลงจอดรถ
ลานจอดรถ
กล่องบรรจุ กล่องบรรจุรถกระทะ
ผ้าคลุมรานชุบแป้งทอด
ผ้าคลุมร้าน อะไรใหญ่กว่าผ้าคลุมร้านชุบแป้งทอด
กระทะทอดผ้าคลุมลาน
โอ้มึงวนมากของเก่าอีกเหรอ
บ่จบจักเที่ย
ของมึงนี่นะ
อันนี้สามสี่
หมอบอกว่าอีก2 วันหาย
ขณะนี้
สวัสดีครับขณะนี้เราอยู่ฝั่งแม่น้ำอโนมา ประเทศจีนตอนใต้ฝั่งเกาะฮัมเหล เรามารอ ที่จะข้ามฝั่งไปฝั่งไทยกันครับเพราะว่าเราติดอยู่ฝั่งพม่ากัน1 วันเต็มๆ สาเหตุที่ติดคือ เมื่อคืนนี้ โดนสาวพม่ามานอนฝั่งอัน ป่ามัน <laughs> นิดหน่อย แล้วไล่ดูแล้วเนี่ยไล่ดูแล้วก็ 3-4 คนประสิทธิ์ก็คนหนึ่ง ประสิทธิ์ ลงทุนไป 2,500 ครับผู้หญิงพม่า ใส่คอกระเหลี่ยงด้วย
ประมาณเขารู้สึก
ผมไม่ได้ทำอะไรครับ เขาหวานเงินให้ไก่กินโอ้ยเขาคุยเบิร์ด โอ้กูพอมาเฮี้ยเลยเนี่ย
ผมเป็นคนใจบุญครับ
ผมมาไปหลายจาน